เจ็ดหมื่นห้าประมาณหกหกร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ ดูประตูเข้านะคะ ประตูทางเข้านะคะ ทุกคนจะแน่นแบบนี้เลยนะคะ กว่าจะหลุดออกมา อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการเดินนะคะ ทุกคนก็ อันนี้เป็นเป็ดนะคะ ทุกคน เป็ดย่างนะคะ
ตอนนี้นะคะน้องมนเขาก็เริ่มมาเข้างานนะคะจะวันนี้จะมีพิธีเปิดเขาวงกตนะคะ ทุกคน อันนี้จะงานก็จะเริ่มตั้งแต่ข้างนอกวัดเลยนะคะ จนเข้าไปถึงข้างในวัดเต็มเลยนะคะ ทุกคน อันนี้น้องมนเขามาเช้านะคะ ก็เลยเอ่อบางร้านก็เปิดแล้วบางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะนี่บรรยากาศในตอนเช้าๆนะคะเขาก็เริ่มเปิดร้านกันแล้วนะคะ ทุกคน คือการงานขายของการขายของเขานะคะ เยอะมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าปีนี้เขาเปิดกันเพิ่งเป็นปีแรกจากหลังจากที่ไม่ได้เปิดมา สามสี่ ปีนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเหลืองอินเดียนะคะ ที่เขา ปลูกเอาไว้ประดับวัดนั่นเองนะคะ ทุกคนกำลังบานสะพรั่งเต็มวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะมีการทำพิธีการเปิดนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะไป ทำบุญอะไรต่างๆนานานะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าเขาวงกตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องมนพาเข้าไปดูนี่ ตอนนี้ยังเขายังไม่เปิดให้เข้านะคะ ต้องรอเปิดพิธีก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็สวดมนต์รดน้ำเอ่อ รดน้ำมนต์นะคะ ถึงจะเข้าไปข้างในนะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนน้องมนก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังจะทำพิธีการเปิดนะคะ ทุกคนเป็นการเปิดเขาวงกตนั่นเองนะคะนะคะ ทุกคนเขาวงกตของเขากว้างมากเลยนะคะ ข้างในนี้เดี๋ยวน้องมนก็จะมา ชมบรรยากาศในการเปิดงานด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวติดตามชมนะ
ดูเขาสร้างนะคะทุกคน อันนี้คือไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะคะ กว่าจะเอามาเป็นเขาวงกตแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือใช้เวลาสามเดือนในการเตรียมงานนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องไปเอาไม้ไผ่มานะคะแล้วก็มาทำเป็นซิกๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องมาเลือกอีกนะคะ ว่าซิกไหนใช้ได้ซิกไหนใช้ไม่ได้นะคะ จากนั้นเขาก็มัดกันนะคะ ทุกคนเอามามัดเป็น แบบเป็นรั้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยเอามาต่อกันในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสี่ทิศประตูนะคะ ที่จะเป็นเขาวงกตนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีกล้วยมีเอ่อมีอ้อยอะไรพวกนี้นะคะ มาใส่เอาไว้เขาบอกว่าเป็นหัวใจของเขาวงกตนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้น้องมนเขาก็มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในวัดนั่นเองนะคะทำบุญเสร็จนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาถวายปัจจัยนะคะ อันนี้จะเป็นทางที่เราจะถวายปัจจัยนะคะ ก็คือเขาก็จะเขียนเป็นชื่อของใครที่มาถวายนะคะ เราอยากถวายให้ใคร เราอยากทำบุญให้ใครนะคะ เราก็บอกชื่อให้เขาเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เรามาถึงที่นะคะ เราจะต้องไป ไปไหว้ก่อนนะคะ เขาจะมีแบบเป็นพานใหญ่ ๆนะคะ ทุกคนเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ทั้งหมดที่มาในงานวันนี้นะคะ เพื่อเอาดอกไม้แล้วก็เอ่อข้าวแตกนะคะ ทุกคนเอาไปไหว้เพื่อบูชาแล้วก็ขอพรก่อนที่จะเข้าไปในเขาวงกตนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมนต์ก็มาไหว้ก่อนคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะนะคะ ทุกคนไปก่อนเลยนะคะ
พอเรามาทางนี้นะคะนี่พานใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เขาตั้งไว้เป็นแบบถาวรเลยนะคะ เพราะว่าสถานที่นี้จะเป็นสถานที่เขาจัดเขางานเขาวงกตแบบถาวรนั่นเองนะคะ เขาก็จะทำพานเอาไว้เวลาเขาจัดงานเขาวงกตนะคะ เราก็จะเอาตังหรือว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาถวายตรงนี้นะ
ကဘာနဲ့ဟောလိုလိုက်ကလွိုင်လွိုင်เอา อาเหยียดอาเก เออมันเอาแค่เวมันว่าเขากันเนี่ยเหยียบชนตีนเปิ้นก็ เออลูกเปิ้นอาก็ลูกเขาอาอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออเปิ้นเหยียบเขาก็นั่นน่ะหรืออะไรสตีนี่นี่
อ๋อ อ๋อ
มันหนักชอบ
ตั้งอยู่ยามเปิ้นกันเนาะเหมือนตั้งเนาะ
เออ
อ๋อ อันนี้คุณตาเขาบอกนะคะ ทุกคนก็คือความเชื่อนะคะ ถ้าเวลาเราเข้าเขาวงกตนะคะ ทุกคนก็คือวังกะปานะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่เอ่อก็คือเวลาเข้านะคะ ก็ต้องเดินเข้าแบบช้าๆนะคะ ก็อย่าวิ่งอะไรอย่างนี้ประมาณประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเราเหยียบโดนส้นเท้าของคนอื่นเขานะคะ ก็จะทำให้ลูกหลานของเรานะคะ อาจจะเป็นแบบว่าใบ้หรือว่าถ้าไม่ใช่เราก็อาจจะเป็นคนที่เราไปเหยียบโดนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นใบ้หรือแล้วก็เป็นเด็กที่อาจจะไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็มีความเชื่อกันหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยว พิธีเปิดก็เริ่มจะเริ่มแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือพิธีเปิดเขาวงกตของเมืองตั้งยันนะคะ รัฐฉานเหนือนั่นเองนะคะ ทุกคน พิธีเปิดใกล้จะเริ่มแล้วเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือคนเยอะมากเลยนะคะ ดูนะคะ ข้างหลัง โอ้โห
พอพิธีเปิดเสร็จนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพระสงฆ์ผู้อาวุโสนะคะ ที่เขาเอ่อประจำอยู่ในวัดที่นี่แล้วก็วัดต่างๆ ที่เขาเชิญมานั่นเองนะคะ เขาก็จะเริ่มที่จะเข้าก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีการสวดมนต์เอ่อแล้วก็รดน้ำมนต์ก่อนที่จะระหว่างที่เข้าไปนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นพระสงฆ์ที่จะเข้าไปก่อนนะคะ ทุกคนตามด้วยเอ่อชาวบ้านนะคะที่จะเข้าไปนะคะ อันนี้เขาก็จะมีพิธีเปิดแบบศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคนก็คือเขาจะต้องสวดมนต์นะคะ ระหว่างที่เดินไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ มีการรดน้ำมนต์ไปด้วยนั่นเองนะคะ
คือคนเยอะมากนะคะทุกคนคนเยอะมากตอนนี้น้ำมนต์เข้าประตูยังไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่พระท่านเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนพระกับเณรนะคะ หลังจากที่เข้าเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเอ่อชาวบ้านนะคะ คนบ้านที่จะเข้าไปได้เองนะคะ แต่คนเยอะมากนะคะ ทุกคนไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้เลยนะคะ คนแบบแน่นมากนะคะ โอ้ ไม่มีทางไปเลยทุกคน ดูประตูนะคะ โอ้โหทุกคนกว่าจะหลุดมาได้นะคะ คือสุดยอดมากนะคะทุกคนแล้วก็อัดกันแน่นอยู่ที่ประตูนั่นเองนะคะ กว่าจะเข้ามาได้นี่คือโอ้ยบางคนนี่ร้องไห้นะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เขากำลังจะมาเปิดนั่นเองนะคะ ทุกคนสามปีแล้วนะคะที่เขาไม่ได้เปิดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมีคนเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ พิธีเปิดด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลย คนก็เลยเยอะแน่นมากนะคะทุกคน นี่น้องมนก็หลุดเข้ามาได้ในเขาวงกตแล้วนั่นเองนะคะ กว่าจะเข้ามาได้ โอ้โหดูคนข้างนอกนะคะ ที่เขารอเข้าคือเหลืออีกเยอะมากนะคะ อ่าเยอะนะคะ อันนี้ก็คือคนที่เขากำลังเข้ามาแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะจับดอกไม้ธูปเทียนที่ตัวเองจะต้องไหว้นะคะ เพราะว่าข้างภายในนะคะ เขาก็จะมีการเอ่อไปถวายดอกไปถวายเทียน แล้วก็ถวายธูปอะไรอย่างนี้นะคะ ระหว่างที่เดินนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องขอพรอะไรอย่างนี้นะคะนี่ทุกคนเขาก็จะวนกันอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเข้ามาคนเดียวกว่าจะออกได้ก็นานนะคะ ทุกคนอันนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้ออกนั่นเองนะคะ เออกว้างมากนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคนทุกๆสารทิศนะคะ ที่เขามากันไม่ใช่แค่คนเมืองตั้งยันนะคะ ก็ไม่ว่าจะแต่ละคนนะคะ ที่เขาอยู่ประเทศต่างๆนะคะ ที่เขาเคยเข้าหรือว่าเคยมาถึงนะคะ เขาก็จะยังคงมา ถ้าเขารู้ว่าตรงนี้เขาเปิดเขาวงกตนั่นเองนะคะ โอ้โห กว่าจะผ่านเข้ามาทุกคน ดู คนเริ่มเต็มเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอีกอีกสักพักหนึ่งคนก็จะเต็มทุกช่องเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือผู้คนที่เขาเดินผ่านเข้ามาได้แล้วนั่นเองนะคะ อ่า นี่นะคะ ทุกคนก็จะอธิษฐานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้หรือว่าใส่เป็นปัจจัยก็ได้นะคะ เอ่อก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดให้เราได้ไหว้นั่นเองนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ น้องวันนี้น้องมนก็ มาเดินคนเดียวเลยนะคะ นี่เลยทุกคน มาเดินคนเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ วนไปวนมาอะไรอย่างนี้ สี่ทิศนะคะ ก็จะมีทุกทุกทิศก็จะมีการที่จะต้องมาเอ่อไหว้ดอกไม้นะคะ ทุกคนมีอยู่ทุกทิศเลยนะคะ มีสี่ทิศนั่นเองนะคะเอ่อก็เพราะว่าข้างในนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เขาก็จะมี เอ่อแต่ละที่แต่ละทิศก็จะมีให้ใส่ดอกไม้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการเดินนะคะ ทุกคนก็จะเอ่อเล็กๆหน่อยนะคะ แต่เป็นการที่จะทำให้ทุกคนนะคะ เดินออกไปได้นะคะ ดู เหมือนกับเราเดินอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคน แต่ไม่ใช่นะคะ เดินกันต่อไปนะคะ ทุกคน ข้างในก็จะมีการสวดมนต์ไปด้วยนั่นเองค่ะ ที่พระสงฆ์เขาเข้ามาก่อนนะคะ เขาก็จะสวดมนต์เอ่อไปเรื่อยๆนะคะ จนจะถึงทางออกนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้องมนต์ก็เดินตามเขาไปเนาะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเวลาเดินนะคะ ก็คือเราจะต้องไหว้มือพนมมือเพื่อที่จะขอพรแล้วก็เอ่อได้เจอกับสิ่งดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไหว้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่จะถึง <laughs> ก็อีกนานอยู่นะคะ ทุกคน นี่เหมือนกับเหมือนกับเราเดินมาถึงที่เดิมยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ ก็เวลาเขาออกนะคะ ทุกคนเมื่อกี้เรามาในช่องนี้ใช่ไหมคะเพราะถ้าเราถ้าเราดูอีกแบบนึงก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะอยู่ที่ช่องเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะงงๆหน่อยนั่นเองนะคะ เออ แต่เขามีช่องให้เดินอยู่นะคะทุกคน
กันตาโพกันตาเปวาสนวัตโรกาปัญจวิสติเปยานิโสดาสะ
ตอนนี้นะคะน้องมนต์ก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้าวัดเจดีย์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ในเจดีย์นะคะ ทุกคนก็ใกล้จะออกมาแล้วนั่นเองนะคะ นี่เหลืออีกไม่กี่ขั้นนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์ก็จะได้ออกแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปทำบุญในพระเจดีย์ก่อนนะคะ อันนี้เราก็ได้เข้ามาถึงที่พระเจดีย์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกับพระข้างในนะคะ กับพระขอพรก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ค่อยไปเดินต่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในพระเจดีย์ของวัดนั่นเองนะคะ
สัมโพธายานิปันนายาสังวาตันติภะระตติสัมมาตังโภโคปันเตภะคะวะตาสัมมาสัมพุทโธโภโคโลกโตอภิญญาสัมโพธายานิปันนายาสังวาตันติ
ตอนนี้เราก็ได้เดินกำลังจะออกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเดินน้องมนต์ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ กว่าจะได้ออก นี่เลย มาเลยค่ะทุกคนอันนี้เราได้ออกมาแล้วนะคะ นี่เราก็จะเดินออกแล้วนะคะ เพราะว่า เออ อ่าออกมาแล้วนะคะ ทุกคนกว่าจะได้ออกนะคะ สุดยอด นี่ออกมาก็มาเจอกับวงดนตรีเลยนะคะ เออ สาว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 ๆทำดนตรีทั้งนั้นเลย เต้นนะเต้นนะ อ้าว อันนี้ก็จะเป็นผู้คนนะคะที่เขารอเข้าอีกนะคะ ทุกคนคือเยอะมากนะคะ แล้วก็ล้นหลามดูนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือจะแน่นแบบนี้เลยนะคะ ประตูทางเข้าวงเขาเขาวงกตนั่นเองนะคะ โอ้โห กว่าจะเข้าไปได้นี่คือ เนี่ยนะคะ ถ้าใครมีหอโรคประจำตัวหอบหืดนี่คือเข้าไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันแน่นนะคะ เขาอัดกันกว่าจะได้เข้าไปนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นวันแรกคนก็เลยเยอะขนาดนี้เลยทุกคน ทั้งหมดนะคะจะพาทุกคนไปชมสินค้าแล้วก็อาหารที่เขามาขายในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนนู่นสายไหมสายไหมนะคะ น่ารักมากเลย น่ากินนะคะ ทุกคนสีสันเขาสวยมากเลยนะคะ หวานหวาน อืม โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนดูสิ สายรุ้งก็มี เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ว่าเขาขายอะไรบ้างทุกคน มีเสื้อผ้านี่ โอ้ ดอกสีดอกกำลังบานนะคะ ทุกคนก็บานแบบสวยงามมากเลยนะคะ สีเหลืองทั่ววัดเลยนะคะ วันนี้ เออ ข้าวโพด เดี๋ยวเดินเที่ยวในงานก่อนนะคะ ทุกคนคือสินค้าเยอะมากเลยนะคะ กว้างด้วยนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ วันนี้ อันนี้ร้านน้ำ นี่เขาขายน้ำนะคะ อืม ป๊อปคอร์น น่ากินมากทุกคน อันนี้เอาขายขนมนะคะ ผลไม้ด้วย มิงกะลาบา <laughs> ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ก็มี เป็นของกินเล่นนะคะทุกคน มีข้าวเส้นด้วยนะคะ มากลอดมากลอดค่ะ โอ้ ตรงนี้เขามีแบบเป็นพระนะคะ ทุกคนเขาขาย
อันนั้นเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
ออกอะเพราะในการนึงโหได้เจ็ดหมื่นนะครับ
อันนี้เจ็ดหมื่นห้าแล้วทุกคน เจ็ดหมื่นห้าประมาณหกหกร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ เอาไว้บูชาที่บ้านนั่นเองนะคะทุกคน นี่เครื่องรางของขลังเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีส้มตำด้วย เปลี่ยนเยอะย่างแล้ว หนึ่งไปสองเหง อ๋อ ประมาณถ้วยหนึ่งประมาณ สองพันจานนะคะทุกคน สองพันจานก็ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบหกนะคะ ไม่ถึงสามสิบเลยอ่ะ เออ ถูกดีนะคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกนะคะ ทุกคน เพราะว่าข้างในนี้ก็จะกว้างมากเลยนะคะ มี เอ่อ ถึงข้างล่างนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะ ทุกคน อันนี้หมวก โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย เขาสานเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ เขามาทอดแบบสดๆเลยนะคะ ทุกคน ดูดูดู
ဘာလို့ နတ်ခမတွေပဲတင်နန်းဘာလို့မတတ်ခဲ့။
เออ น่าเสียดายเมื่อกี้เราไม่ทันได้มาเห็นตอนเขาทำขนมตัวนี้นะคะ น่ากินมากตอนเขาทำนะคะทุกคน อันนี้แป้งเขาก็มาทำเองนะคะ ไส้เขาก็เอามาใส่เอง น่ากินมาก อู้ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ แปลกๆ ตุ่มยาบาขอแล้วดิค่ะ
ရှာ
ตุ่มยาบาขอแล้ว
အမောက်ကြောက်လည်းခေါ်တယ်မောက်လက်ကောက်လည်းခေါ်တယ်။
มงละเก้า มงจะอุ อ๋อ ก็คือคล้ายๆเป็นขนม ขนมแหวนอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยแล้ว น่ากินอยู่นะคะทุกคน นี่นี่นี่ น่ากิน น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็ยิ่งมีสีสันเลยทุกคน งานวันนี้คือกว้างใหญ่มากพอสมควรนะคะ ทุกคนคือ เอ่อ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่แทบจะไม่มีที่เดินเลยนะคะ อันนี้ตอนกลางวันเขาก็ทยอยกลับบ้านกันนะคะ ตอนเช้าเราก็มาเดินเขาวงกตนะคะ ทุกคนก็แทบจะไม่มีที่เดินเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ อู้ ฮอทดอก ฮอทดอก อู้ มีปูด้วยทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเป็ดนะคะทุกคน เป็ดย่างนะคะ
ตอนนี้นะคะก็น้องมนก็จะขอปิดท้ายด้วยการสอนที่มาดูสาวๆเล่นโยนลูกบอลกันนะคะทุกคน <laughs> วันนี้เดินทั้งวันเลยนะคะ สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ที่เป็นปีแรกที่ได้ไปดูงาน เอ่อเขาวงกตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องมนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไปทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตั้งยานนี้น้ำแข็งหายากนะคะ ทุกคนกว่าจะใช้หนึ่งก้อนที่คือใช้ได้หลายแก้วเลยนะ เป็นหลายร้อยแก้วเลยนะทุกคน ไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ เกี่ยวกับน้ำแข็งนะคะทุกคนของของกิน แบบว่าน้ำดื่มนะคะ ที่เป็นแบบใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยหายากมากนะคะ ตรงนี้ บวกกับตอนนี้ร้อนมากๆด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งสีสันข้างบนนั่นเองนะคะ เจอกันอีกแล้วเพราะว่าเมื่อวานน้องหญิงว่าจะต้องมานอนที่วัดใช่ไหม